ที่มีคุณค่า และมีความสำคัญยิ่งของหมู่ 11 หมู่ 15 บ้านตะเพ็กและบ้านยางเก่าได้ร่วมกันจัดขึ้น และได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ของชาวตำบลบะให้คงอยู่เป็นมรดกเก็บไป เพื่อสร้างความสามัคคีสร้างความและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยตลอดทั้ง เป็นการ ปลุกจิตสำนึกไม่พึ่งพายาเสพติด และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ ตลอดจนถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ตำบลสู่การท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์โดยมีเป้าหมายเพื่อตามเป้าหมายที่ได้กล่าวมาเพื่อ เป็นการบุคคลทั่วไปว่าตำบลบะ เราได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ งานประเพณี แข่งเรือ8ฝีพายบ้านปรีวัดตะเป็กบ้านยางเก่าในปีนี้ ได้กำหนดที่ 30 ธันวาคม 2566 ณ ลำน้ำกุดระหารสิมตำบลบากอำเภอท่าตูม เข้าทำการแข่งขันทั้งสิ้น 12 ลำ เพื่อช่วงชิงตำแหน่งเจ้ายุทธจักรลำน้ำกุดระหารสิมและเงินรางวัล ซึ่งมากกว่า 40,000 บาท ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบะ ทุนสนับสนุนจำนวน 90,000 และจากพี่น้องประชาชนบ้านปรีงหมู่ 10 หมู่ 11 หมู่ 10 ตะเป็ก บ้านยางเก่า อีกส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากวัดโพสีสว่างบ้านปรีง โรงเรียนบ้านปรีง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรีงกำนันตำบลบะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ และผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนชาวบ้านปรีงบ้านตะเป็กบ้านยางเก่า เป็นอย่างดี บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมท่าน ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขัน เรือ8ฝีพายประจำปี 2566 ณ บัดนี้
ท่านสว่างชาญศรีนายกองค์การบริหารส่วนประธานคณะกรรมการจัดงาน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ ปลัดองค์การตำบลบะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรีง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบะ กำนันตำบลบะ ผู้นำชุมชนชาวตำบลบะดิฉันรู้สึกดีใจนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานและได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีเปิดประเพณีการแข่งขันเรือ8ฝีพายของตำบลบะประจำปี 2566 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะทำให้ได้ทราบประวัติความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ขอชื่นชมในความตั้งใจของคณะกรรมการจัดงานที่มีการวางแผนเตรียมตัวเป็นอย่างดี จึงบังเกิดผลดีและสามารถบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ดังประจักษ์แก่สายตาทุกท่านแล้ว การจัดงานประเพณีการแข่งขันเรือ8ฝีพายของชาวตำบลบะถือเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทุกคนทุกฝ่ายจะต้องร่วมอนุรักษ์ไว้ เพื่อถ่ายทอดให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ซึ่งเป็นลูกหลานของเราได้รับทราบและถือปฏิบัติสืบไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือในการจัดงาน ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลบะ โรงเรียนบ้านปริง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปริง วัดโพศรีสว่างบ้านปริง กำนันตำบลบะ ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวบ้านปริง บ้านตะเป๊ก บ้านยางเก่า ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างดี ขอให้การจัดงานแข่งขันประเพณีแข่งขันเรือ8ฝีพายของชาวตำบลบะในวันนี้จงประสบความสำเร็จ มีแต่ความราบรื่น สนุกสนานเพลิดเพลิน และบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการแข่งขันเรือ8ฝีพายตำบลบะประจำปี 2566 ณ บัดนี้ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอขอบพระคุณท่านสสภกามาศเจริญพันธ์นะครับท่านประธานในพิธีลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายสว่างชันศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะประธานฝ่ายจัดงานได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธาน ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ผ้าไหมนะครับที่เตรียมไว้นะครับ ครับเดี๋ยวผูกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนึกก่อน ครับมอบก่อนนะครับช่างภาพครับ ครับเป็นผ้าไหมนะครับของตำบลบะนะครับมอบให้กับท่านประธานนะครับ มอบโดยนายสว่างคานศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้ตัดริบบิ้นแล้วก็ปล่อยลูกโป่งนะครับ อ๋อมีเสื้อครับท่านนายกครับรับเสื้อจากท่านประธานก่อนนะครับเสื้อแข่งเรือนะครับจะได้ทุกทีมครับ ครับช่างภาพ ท่านรองช่างภาพด้านหลังครับครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับเดินตรงหน้าอีกครั้ง นะครับลูกโป่งก็จะได้ลอยฟ้านะครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ครับขออนุญาตช่างภาพนะครับท่านประธานก็จะได้ นะครับปล่อยลูกโป่งพิธีเปิดการนี้แข่งเรือแบบฝีพายประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ 1 2 3 บัดนี้พิธีเปิด อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นะครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดการแสดงชุดพิธีเปิดนะครับ ขออนุญาตท่านประธานนะครับได้รับชมนะครับชุดการแสดงพิธีของนักเรียนโรงเรียนบ้านปริงนะครับนางรำที่ได้เลย แต่งตัวตั้งแต่ตี 3ครับท่านประธาน ครับยังสวยเหมือนเดิม นะครับ ครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมชมแสดงพิธีเปิดนะครับและหลังจากนั้นนะครับ นางรำเสร็จแล้วก็เรือที่จุดปล่อยเรือนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับเพื่อที่จะได้ปล่อยเรือแข่งเรือนะครับเป็นคู่ปฐมฤกษ์ครับให้กับท่านประธานได้รับชมนะครับ เป็นพรหมบุตรนะครับ ที่ร่วมงานพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วฝ่ายเครื่องเสียงครับเชิญเลยนะครับ ลำดับต่อไป